สิบเต็มสิบค่ะ What เคี้ยวแล้วรู้สึกว่า อืม ไม่หมดสักทีเหมือนกันเนาะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ และในคลิปนี้ค่ะ เราจะมารีวิวขนมไทยโบราณ ซึ่งพอใช้คำว่าโบราณหลายคนอาจจะคิดว่าทองหยิบทองหยอดหรือเปล่าพี่ แต่เปล่ามันหมายถึงว่าขนมในช่วงยุคยุคหนึ่ง ซึ่งผ่านไปนานมากแล้วที่เด็กสมัยนี้อาจจะเกิดไม่ทัน บางอย่างเราเองก็เกิดไม่ทัน เราก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูนั่นเองนะคะ อันที่เราเคยเห็นและรู้จักคือน้องคนนี้ นี่เป็นแบบว่าขนมแบบเคี้ยวๆหนึบๆนะคะ แล้วก็มีหลากหลายรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสส้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด อันนี้คือองุ่น แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้คือ Jolly Stick นะคะ เขียนว่าวิตามินซีสูงด้วยนะคะ เออ อันเนี้ยคือเราทานนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ กินสักหนึ่งรสชื่อส้ม กินรสส้มละกัน หมากฝรั่งคงต้องเก็บไว้ท้ายๆเลย เพราะว่าทีมงานเตรียมหมากฝรั่งเยอะมาก กะให้กรามแข็งกันไปเลยนะคะ เมื่อเราแกะออกมา มันจะเป็นอย่างนี้เธอ เราก็กินมันเข้าไปได้เลยนะคะ สุกัสใช่กำลังจะบอกว่ารสชาติมันคือสุกัสนั่นแหละ แต่ว่าไซส์ใหญ่ก็คือเขาเรียกว่าสะใจ อร่อย หวาน อย่างหนึ่งของความที่พอมันใหญ่อะมันจะมีความเคี้ยวแล้วรู้สึกว่า อืม ไม่หมดสักทีเหมือนกันเนาะ อืม แต่เด็กคงชอบเพราะมันหวานในปากนานไงอันนี้ถ้าใครคิดไม่ออกก็คืออย่างที่บอกคืออารมณ์สุกัสนะคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ ต่อไปอีกอันนึงที่ทานคือน้องคนนี้แทดนจริงๆแล้วขนมแบบนี้ในยุคนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนูเทลล่าเอยอะไรเอยนะคะ อันนี้คือเป็นขนมปังจิ้มครีมรสโกโก้ตรายิ้มยิ้มนะคะ วิธีเปิดเขาบอกว่าเปิดตรงนี้ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเปิดอยู่ตรงนี้นะ แต่จริงๆที่เปิดจริงๆอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ไม่ได้เขียนว่าเปิด อ่ะ ถ้าใช้เล็บจิกง่ายกว่านะคะ พลังงาน สามสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ อิชเฮ้ย ได้แล้ว อ่ะ น้องก็คือจะเป็นขนมปังกรอบเนาะเขาไม่ได้ใช้คำว่ารสช็อกโกแลตนะคะ เขาใช้คำว่ารสโกโก้นะคะ อันนี้ ทำไมตอนเด็กถึงกินแล้วมันอร่อยวะเขาเรียกว่าโตขึ้นมาอะไรแบบใดๆเปลี่ยน อย่างอื่นก็เปลี่ยนด้วยนะคะ texture ของโกโก้ของเขามีความเป็นทราย เป็นทรายๆด้วยอาจจะผงโกโก้หรืออะไรก็แล้วแต่ และน้ำตาล มันแปลกดีตรงที่ตอนเด็กกูว่ามันอร่อย แต่โตมาแล้วไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ แต่ว่าใครชอบ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ defend ได้นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าต้องให้คะแนนนะ อันแรกเนี่ยฉันให้ฉันให้แปดเต็มสิบ อันนี้เนี่ยฉันให้สักเออให้สักหกเต็มสิบละกัน ต่อไปค่ะ ปูจ๋าละกัน ปูจ๋าเนี่ยไม่ทัน เพราะว่า ทันตอนปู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 ไทยแล้วนะคะ
ปูปูผู้ชายรูปทรงกำลังพอดี
กูชอบกูชอบความมีเสียงเอฟเฟกต์ <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ปูจ๋าที่หน้าตาไม่ได้เป็นปู เออเหมือนเต่าอ่ะ เต่าจ๋า เฮ้ยผงชูรส เฮ้ยอร่อยมาก แล้วเขาไม่ใช้การทอดด้วยนะเนี่ย เป็นการผ่านการอบแห้งจนพองสุกกรอบแล้วสเปรย์ด้วยน้ำน้ำมันพืชบริสุทธิ์นะคะ ไม่ทอดนะ อันนี้ดีว่ะ เฮ้ยอร่อยมากเลยอะแต่ฉันต้องหยุดก่อนเพราะเดี๋ยวจะกินอันอื่นไม่ได้สิบเต็มสิบค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นลูกสมอห่อ คืออะไรอะอันเนี้ยเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ทุกคน แล้วมันมีสามสี ซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละสีคือรสเดียวกันไหมหรือคนละรส ลูกสมอน่าจะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง อารมณ์แบบลูกไหนหรืออะไรอย่างงี้มั้ยโอ้หน้าตามันเป็นอย่างนี้ โอ้ my god มันแบบเหมือนลูกอมแบบลูกอมยา กินแบบยาจีนนิดนึงอะ มันไม่ได้เปรี้ยว แต่มันมีกลิ่นแบบสมุนไพรสมุนไพรนิดนึง เออ มันก็แปลกดีอะแต่ว่าเนื้อมันน้อยมากเลยนะ เนื้อมันแค่นี้เองเห็นปะที่เหลือคือเม็ดแล้วนะ เนื้อมันแบบบางจ้อย เหมือน after taste ในปากมันคือรสขมอะมันเหมือนจะมีติดออกเปรี้ยวนิดนิดหวานหน่อยๆ แล้ว after taste จะขมขมปากเลย เหมือนกินยา เหมือนกินลูกอม เออ มีความชุ่มคอหน่อยๆ อะไรเงี้ย เหมือนกินลูกอมยาแบบ แต่มันไม่แรงนะ แต่รู้สึกว่ากลิ่นมันอะแรง เออ ก็โอเคนะ แต่ถามว่าชอบไหมก็เฉยๆ ไม่ได้ชอบ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากกินเป็นขนม รู้สึกว่าถ้าอยากกินเป็นขนมอะไรประมาณนี้รู้สึกว่ากินบ๊วยไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย กินบ๊วยไปเปรี้ยวๆจี๊ดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไป อันนี้เจ็ดคะแนนแล้วกันค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ อันนี้บ้างดีกว่า นี่คือปลาแผ่นอบทรงเครื่องเอ่อเทนจังมีสองรสนะคะ มีรสปลาหมึกแล้วก็รสบาร์บีคิว อุ้ยสามรสเลย มีรสไก่ย่าง ปลาเส้นรสไก่ย่าง นี่นะคะสามรสนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดในโลกเลยนะคะ คือแคลอรี่ของมันศูนย์กิโลแคลอรี่ มันเป็นไปได้จริงๆใช่ไหม กับการเป็นเนื้อปลา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แป้งมันสำปะหลัง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราอ่ะเคยได้ยินมานะว่าสมมตินะฉันจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ สมมุติว่าอาหารอะไรที่ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลแคลอรี่สามารถเขียนเป็นศูนย์ได้ อะไรแบบเนี้ยแบบแบบถ้าไม่เกินเท่าไหร่สามารถเขียนเป็นศูนย์ได้เลย แต่จริงๆมันไม่ศูนย์ใครรู้ว่ามันจริงแท้ยังไงก็ confirm มาได้นะคะ ผู้บริโภคคนอื่นๆจะได้รู้ว่าอันไหนที่เขียนศูนย์บางครั้งมันไม่ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์จริงๆนะคะทุกคน น้องมีขนาดที่เล็กเกิน packaging ไปเยอะมาก
ก่อนมันใหญ่กว่านี้
หรอเมื่อก่อนมันเล็ก
ประมาณนี้สามนิ้วนี่
กว้างกว่านี้ด้วย
นั่นไง นี่คือเสียงจากผู้บริโภคนะคะ มันเต็มใช่ไหมเออ มันเหลือเท่านี้ เขาก็เลยอาจจะขายราคาเดิมไงหนึ่งบาท อ่ะ เรามาลองอันนี้ก่อน อันนี้คือรสปลาหมึกนะคะ เทนจังนะคะ โอ้โห โหแต่อร่อยนะ คือปรุงรสอร่อยอ่ะ แบบเพลิน อ่ะ ฉันไปรสปลาหมึกอะนะ แล้วฉันก็จะไปรสเอ่อบาร์บีคิวบ้าง รสชาติมันเหมือนกันเลย เฮ้ยรสชาติมันเหมือนกันเลยอ่ะ เฮ้ยแกแต่ว่าเครื่องปรุงมันไม่เท่ากันนะเว้ยที่เขาเขียนอะแบบเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันอะรสไก่ย่าง มันเหมือนกันว่ะ อาจจะต่างที่กลิ่นอะนิดหน่อยนิดเดียวแบบแต่รสชาติก็คือความนัวเหมือนกันถามว่าหลับตาแล้วให้กินแล้วเดาออกไหมว่านี่คือรสอะไรคิดว่าไม่น่าจะเดาออกอืมรสไก่ย่างมันมีกลิ่นลมควันเว้ยกลิ่นลมควันนิดนึงเหมือนอารมณ์ประหนึ่งไก่ย่างไงต้องโดนควันแต่รสชาติเหมือนเดิมก็คือความนัวของเครื่องปรุงรสใดๆนะคะสำหรับเทนจังนะคะให้เท่าไหร่เราให้เก้าเต็มสิบค่ะเพราะรสชาติอร่อยหนึ่งคะแนนหักไปเพราะว่าผู้บริโภคบอกว่าเมื่อก่อนมันใหญ่กว่านี้ค่ะแต่จริงๆคืออร่อยมันนัวมันนัวรู้สึกได้ว่าถ้ากินหน้าทีวีฉันน่าจะแกะกินได้จนหมดห่อแน่นอนเพราะมันเพลินมากนะคะต่อไปเรามากันที่น้องคนนี้บ้างอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นนมเม็ดหรือเปล่าวะใช่ไหม
เป็นนมอัดเม็ด
เออนมอัดเม็ดนะคะอันนี้แล้วก็ถามว่าทันไหมคือก็กินนมอัดเม็ดนะตอนเด็กแต่ว่าคงจำไม่ได้ว่ากินยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยโรสเซล่าอันเนี้ยมีความหวานแล้วก็มีความแบบว่ามันมีกลิ่นแบบที่ไม่ใช่กลิ่นนมล้วนๆแต่มันมีกลิ่นหอมของอะไรบางอย่างเหมือนกึ่งๆแบบอาจจะเป็นวานิลลาหรืออะไรบางอย่างที่เขาใส่เข้าไปนะคะเอออร่อยดีว่ะอันนี้ให้สักให้เก้าเต็มสิบเหมือนกันค่ะเพราะว่าห้าบาทหาไม่ได้แล้วไม่มีเหตุผลอะไรเลยแต่อร่อยเอออันนี้ชอบเหมือนกันยังไม่มีอะไรที่ทำลายสถิติของปูจ๋าได้นะคะต่อไปเรามาทำลายฟันของเรากันดีกว่านะคะด้วยตังเมกรอบไอ้ทรุยทรุยด้วยนะทรุยทรุย not ทุยทรุยทอทหารรอเรือสระอุยอยักษ์นะไอ้ทรุยนะคะผมหวานกรอบอร่อยเรามาดูกันว่าหวานแล้วมันกรอบจริงไหมนะครับอ่าเขามาในซองที่แยกกันแต่ละอันแบบนี้นะคะเดาว่าน่าจะเพื่อกันความชื้นเพราะถ้ามันชื้นเนี่ยมันอาจจะเหนียวได้นะกลัวฟันแตกเหมือนกัน เฮ้ยโอเค อืม
กรอบมันกรอบ
เฮ้ยที่เขาเคลมมันใช่ว่ะหวานกรอบอร่อยหอมมากมันคือกะทิกับน้ำตาลมันหอมมากเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยอันเนี้ยอันนี้สิบเต็มสิบคุณดูได้จาก reaction ดิฉันฉันกินปูจ๋าปุ๊บ react ยังไงอันนี้คล้ายกันเลยคือกินปุ๊บแล้วหืมต่อกันบ้างดีกว่าตอนนี้เราเหลือขนมอยู่ไม่กี่อย่างนะคะอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่ว่ามันดูเหมือนของเล่นมากกว่าขนมนะคะเขียนว่า Happy Choc นะคะนี่ไม่รู้เหมือนกันแต่มีช้อนให้ด้วยฉันไม่ทันว่ะอันเนี้ย อุ้ย เธอดูความซีลถุงนะนี่ซีลถุงแต่ว่าผงเละเทะเต็มเลยต้องผสมน้ำกินปะอ่ะฉันจะลองชิมแบบเปล่าๆดูก่อนแล้วกันเหมือนเล่นแบบหม้อข้าวหม้อแกงเหรอ หวานมากหวานแบบตะโกนว่าหวานอะ หวานเอออย่างนั้นอะอ่ะลองดูลองลองลองเทน้ำสมมติว่าเฮ้ยครัวจิ๋วอะครัวจิ๋วแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนโกโก้เฉยๆอะไรทางนั้นอะ กลิ่นไม่ชัดรู้สึกเหมือนกินน้ำตาลเฉยๆอันนี้เนี่ยสามคะแนนแต่อันนี้คือความชอบส่วนบุคคลนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นคุณกินแล้วคุณอาจจะชอบก็ได้แต่นี่คือการให้คะแนนในในลิ้นของส้มมารีนะคะไหนๆตะกี้คือโกโก้แล้วนะคะเรามากันต่อที่จุบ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 ช็อกวานิลาเราว่าตอนเด็กเราน่าจะเคยกินนะแถมยังลบด้วยอย่าเพ้อกินนะครับแถมยังลบด้วยนะคะน้องๆหนูๆนะคะนี่อ่ะแล้วกินยังไงอ่ะแก มัน อุ๊ยอุ๊ยมันจะมาข้างล่างแทน มันจะออกข้างล่างแทน เอ้ยเอ้ยออกข้างหน้าเราข้างหน้าเราอ้า โอเค อารมณ์แบบผงโกโก้เหมือนกันแต่ว่า เอ้ย อันนี้อร่อยอยู่นะ อันนี้เพลินๆดีอะอารมณ์คล้ายๆแบบว่าช็อกโก้ช็อกโก้อะอันนี้อร่อยดีนะแปดคะแนนสำหรับน้องจุ๊บจุ๊บคนนี้ อันนี้คือผลไม้เทสตี้มะนาวแช่อิ่มตากแห้งเดาว่านี้น่าจะตื่นแน่ๆเลย ผลิตอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ What? ภาพเราอ่ะ คือเหมือนแบบหั่นเล็กๆ มากินง่ายๆ ทีละชิ้น มาเป็นลูก แต่ว่าแต่เขาบอกว่าหมดอายุปีสองสี่ โอ้ รสชาติไม่แย่ มีความเปรี้ยวๆหวานๆ ตามสไตล์ผลไม้แบบแช่อิ่ม แต่ถามว่ารสชาติแย่ไหม รสชาติไม่แย่ ถ้าสิบคะแนนให้เท่าไหร่ ให้สักเจ็ดละกัน ไม่ได้แย่มาก ถามว่ากินได้ไหมกินได้ ถ้าใครชอบ ไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปด้วย เออ เผื่อใครอยากลอง ต่อไปค่ะ เรามากินสิ่งที่รู้สึกว่าน่าจะดูแข็งขันสำหรับฟันของเรากันบ้างนะคะ ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ อืม อืมข้างในมันอร่อย ข้างนอกมันแค่เคลือบหวานๆเว้ย แต่ว่าข้างในเป็นรสส้มเฮ้ยอันนี้โอเค อันนี้ให้เก้าเต็มสิบค่ะ ไดโนเสาร์ ต่อไปค่ะ มาในรูปแบบแบบเม็ดกลมๆแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ขนมยาพิษที่บ้านใครเรียกว่าขนมอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าแต่ละที่แต่ละถิ่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ อืม ข้างในเป็นขนมปังกรอบค่ะ ก็เพลินๆนะ ไม่หวาน หวานน้อยมาก อร่อยไหมก็ใช้ได้นะอันเนี้ยอันนี้ให้เก้าเต็มสิบเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขนมหน้าตาแบบเกาหลีเกาหลีอย่างนี้นะคะ นี่เขาเขียนว่า thirty years traditional food experience นะคะ ก็คือมีมาแล้ว สามสิบ ปีนะจ๊ะเธอ อันนี้ มีหลายสีแต่ละอันก็คือน่าจะคนละรสกันนะคะ เช่นอันนี้ก็น่าจะเป็นรสส้มนะคะ วิธีกินก็คือ นี่ข้างในก็จะเป็นน้ำตาลที่ละลายมาลายหายแวบ เหมือนเวลาเรากินสายไหม อ่ะตะกี้กินรสส้มไปแล้วเรามาลองสีฟ้ากันบ้างว่าเป็นรสอะไรนะคะ ไม่ต่างกันเลยวะ เฮ้ยมันแบบสนุกปากอะเฮ้ยอร่อยเก้าเต็มสิบค่ะ บาย มาที่ลำดับต่อไปที่คิดว่าจริงๆจุดเด่นของมันไม่น่าเรียกว่าขนมนะครับ น่าจะเรียกว่าจุดที่เป็นของเล่นน่าจะเป็นจุดเด่นนะคะ อันนี้คือดาวกังหัน ดาวว่าคงเป็นลูกอมที่เป็นน้ำตาลใดๆ ลูกอมกลิ่นผลไม้เคลือบสี แล้วก็จะเทน้องออกมาได้ แบบนี้นะคะ อุ้ยเย็นด้วย สีขาวเย็นมาก ขนมเด็กน้อยจริงๆอ่ะอันเนี้ยก็คือก็กินไปก็คือน้ำตาลแล้วก็แต่งสีกินแต่งแต่งรสผลไม้อะไรเงี้ย ตัดความอลังการออกไปในแง่รสชาติก็ให้ห้าละกันเพราะน้ำตาลนะเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้นะคะไปต่อไป เป็นความโคล่าแล้วนะคะตอนนี้ลูกอมเกล็ดน้ำตาลกลิ่นโคล่าก็คือทุกทุกอย่างที่กินมาวันนี้คือน้ำตาลหมดเลยเว้ยเหมือนอาหารปลารักน้ำรักปลารักซากุระ
รักน้ำ รักปลา รักซากุระ
หาทำเหมือนกันเนาะเฉยๆเรารู้สึกว่ากลิ่นโคล่าไม่ได้ออกมากขนาดนั้นนะอันนี้ให้สักเจ็ดละกันครับต่อไปอันนี้เกิดทันไฮโคล่านะคะก็จะเป็นลูกอมเนาะที่เป็นกลิ่นโคล่าเหมือนกันนะคะแล้วก็สมัยเด็กที่เราจะเห็นเพื่อนๆทำกันก็คือทุบ ให้เป็นผง แล้วก็ใช้หลอดแต่เสียดายเราไม่มีหลอดไงไม่งั้นก็จะเล่นละนี่นะคะน้องเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ อันนี้โคล่ากว่าแล้วมันจะมีรสชาติแบบหวานอมเปรี้ยวด้วยนิดนึงมันก็เลยทำให้อร่อยให้สิบคะแนนค่ะมาในหมวดของหมากฝรั่งทำไมต้องคิดคิด
ก็ให้คิดสิคิดไงคะ
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ อันนี้ก็คือเป็นหมากฝรั่งกลิ่นมิ้นท์เผ็ดๆนิดนึงส่วนประกอบคือน้ำตาล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะผมขอไม่ให้คะแนนละกันอันนี้คือมันหมากฝรั่งอ่ะมันคือหมากฝรั่งกลิ่นมิ้นท์แบบแบบมาตรฐานต่อไปคือหมากฝรั่งนะคะทุตตี้ฟุตตี้ตรานกแก้วนะคะแกะยากด้วยแกะไม่ง่ายเลยนะครับเอออันนี้เราก็ทันนะหมากฝรั่งนะคะใหญ่ขนาดนี้นะคะ โหแม่ง ความทรงจำกลับมาเลยอ่ะกลิ่นมันแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะนี่มันมีอันนี้ด้วยทุกคนให้เด็กเอาไปเก็บสะสมนี่อันนี้ถือว่าเก่าแก่มากนะคือการที่มันยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้นี่ต้องสุดยอดเลยนะต้องมีแบบสามสิบปีได้อะเอาจริงอันต่อไปแล้วกันเนาะต่อไปอันนี้เป็นหมากฝรั่งที่มาในแพคเกจจิ้งแบบชวนให้ทุกคนเป็นทรงอย่างแบดนะคะตอนเด็กมันก็คือแบบพอเห็นผู้ใหญ่ทำแล้วก็รู้สึกว่าอู้เท่หรือแบบเห็นในละครหรือในอะไรแล้วแบบอู้แบบในหนังอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบ อะไรอย่างเงี้ย
แม่หล่อไม่ได้ละ
เป็นรสมิ้นท์นะคะหมากฝรั่งแมวคือแข็งมากเลยค่ะโหกว่าจะหมดหวานไอ้บ้าเอ้ยน้ำตาลทราย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้น้ำตาลขึ้นแล้วนะคะ มันหวานมากเลยเนาะแล้วว่านกแก้วมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ดีคืออย่างอันเนี้ยกับอันเนี้ยกลิ่นมันคล้ายกันเพราะว่ามันเป็นมิ้นท์หมากฝรั่งสมัยนี้ช่วงนี้มันเดี๋ยวนี้มันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นมิ้นท์อะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบแล้วว่ามันแอบหายากในความเป็นแบบหมากฝรั่งกลิ่นผลไม้หรือว่ากลิ่นอื่นๆมันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนเคี้ยวหมากฝรั่งเพราะอะไรเพราะว่าอยากให้กลิ่นปากหายไปอยากจะให้แบบว่าเออมันสดชื่นขึ้นในปากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไอ้นกแก้วมันแอบหายากก็เลยแบบให้คะแนนนกแก้วมากกว่านิดนึงเพราะว่าเออมันทำให้เรานึกถึงตอนเด็กอะไรเงี้ย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะขนมในวัยเด็กไม่รู้ว่าวัยเด็กของใครบ้างนะคะถ้าเกิดว่าใครทานอันไหนชอบอันไหนเออแบบคิดถึงอันไหนอะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะแล้วคราวหน้าอยากจะให้เราอะมารีวิวอะไรขนมอะไรในยุคไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ลองรีวิวขนมแบบนี้นะคะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมขออนุญาตนะคะไปเอ่อล้างปากก่อนเพราะตอนนี้ในปากมันมีแต่รสหวานกับมิ้นท์นะคะสองอย่างนี้ผสมปนเปกันอยู่เต็มปากนะคะไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ